สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมอยู่ทางช่องวันนี้ ผมจะพาพี่น้อง เอฟ ซี มาที่ เขาพระใหญ่นะครับอยู่ที่ เยื้องๆกับเขาพระตำหนักสทรห้า พัทยานะครับ ที่พัทยานะครับ อันนี้เราก็กำลังเดินขึ้น บันได ข้างบนนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ หอบกินนิดหน่อยนะครับ ข้างบนก็มี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะ มากมายนะครับมีทั้งชาวไทยแล้วก็ ต่างชาติ เป็นศูนย์รวมจิตใจศูนย์รวมจิตใจของ พี่น้องประชาชน ทั้งคนไทยและต่างชาตินะครับ โทษนะครับ เหนื่อยนิดหน่อย แต่ก็สู้ๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ ตรงนี้ก็ชาวต่างชาติค่อนข้างจะเยอะหน่อยนะครับมาลุ้น ธรรมชาติบน เขาพระใหญ่นะครับก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ เย้ และในท้ายคลิปนี้ ผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่รับชมทางช่องกิตติวัฒน์ออนทัวร์ จงเป็นผู้ที่มีโชคมีลาภก้อนใหญ่เงินทองหลั่งไหลมาเทมามิขาดสาย ในคลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปหาโชคลาภที่ไหน โปรดอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดซับสไครบ์ไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภก้อนใหญ่ สวัสดีครับ